สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูโยจะมาสอนการบ้านวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆ เอาการบ้านวิชาภาษาอังกฤษขึ้นมาทำพร้อมกับคุณครูโยเลย ก่อนที่เราจะมาจับโยนเส้นจับคู่ภาพกันนะคะ เด็กๆ มาอ่านคำศัพท์ตามคุณครูโยก่อนคำแรกนะคะ O W L R อ่านอีกรอบนะคะ O W L R นกฮูกคำต่อไป F R O G frog อ่านอีกรอบนะคะ F R O G frog กบคำต่อไป P I G pig อ่านอีกรอบนะคะ P I G pig หมูคำต่อไป F I S H อ่านอีกรอบนะคะ F I S H ปลาคำต่อไป A N T อ่านอีกรอบนะคะ A N T Ant มด ตัวสุดท้าย อ่านตามคุณครูโยนะคะ T U R T L E อีกรอบค่ะ T U R T L E turtle turtle เต่านะคะอ่ะแล้วเราอ่านคำศัพท์เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนตามรอยประให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะโยงเส้นกันนะคะ แล้วมาทำด้วยกันอีกรอบนะคะลูกอ่าเด็กๆเด็กๆเขียนตามรอยประเสร็จแล้วใช่ไหม ต่อไปเราจะมาโยงเส้นจับคู่ภาพกันแล้วนะ แต่ก่อนที่จะมาโยงเส้นจับคู่ภาพ ให้มาอ่านตัวอักษรตามคุณครูโยก่อนนะคะ ตัวแรกเลย A F T F O T ค่ะ เรามาดูที่ตัวแรกเลยเด็กๆ ตัว A อ่าเด็กๆคะช่วยคุณครูหาซิว่าตัว A อยู่ไหน อยู่ที่ภาพไหนกันนะอ๋ออยู่ที่ตรงนี้เอง เด็กๆเจอหรือยังอ่าเรามาโยงเส้นจับคู่กันนะคะ ลากเส้นเลย ลากเส้นตัว A ไปหาตัว A เลย ต่อไป ดูตัวอะไรนะ ตัว F อ่ะหาตัว F ซิตัว F อยู่ไหน ตัว F อยู่ไหน อ้าวอยู่นี่ ลากเส้นไปเลยนะคะ เด็กๆหาเจอหรือยัง เจอแล้วก็ลากเส้นเลย ตัวต่อไป ตัว T เด็กๆหาซิตัว T อยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่ไง เด็กๆลากเส้นไปพร้อมกับคุณครูโยเลยนะคะ ต่อไปตัว F A F อีกตัวอยู่ไหนนะหาซิหาซิ อ้าวอยู่นี่ไง เด็กๆเจอหรือยังคะคุณครูเจอแล้วนะ ลากเส้นไปพร้อมกับคุณครูโยเลยค่ะ อ่าตัวต่อไปตัว O หาซิหาซิตัว O อยู่ไหนอยู่นี่ไง อ่ะลากเส้นค่ะลากเส้นขึ้นไปหาตัว O ตัวสุดท้ายตัว P ลากเส้นเลยเพราะตัว P อยู่ตรงนี้อ่ะยากไหมคะเด็กๆทำได้หรือเปล่าลากเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามระบายเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูโยดูด้วยนะคะวันนี้คุณครูโยก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย